ออกไปช็อปของถูก อยู่ห้างเคมาร์ทพี่น้องกล่องเป็นกล่องพลาสติก ใส่ทิชชู่วางในห้องน้ำความสูงกับประมาณฟุตกว่า14เหรียญ300ไปเห็น โอ้ยนี่คือถูกแท้พ่อใหญ่เพิ่นบ่ค่อยแนวหมู่นี้เพิ่นบ่ค่อยใส่ใจนะ อีกอย่างบัดนี้ อันอีหยังก็แนวหนีบผ้าเวลาเราไปตากผ้าข้างนอก มีตั้ง40กว่าโต48โตพี่น้อง2เหรียญ2เหรียญนี่48โตนี่42บาทบ้านเฮาถูกแฮงแต่ว่าจุดประสงค์พากันไปเคร้านเคมาร์ท <laughs> ไปเบิ่งอันนี้ใส่นวม ใส่ผ้าห่มนวมขนาด king size แบบว่าซื้อมาตอนที่ซื้อเตียงเนาะก็เลือกเอาแบบที่แบบว่าหน้าหนาวสินะเหมาะกับรับหน้าหนาวบัดนี้เพราะไงเราว่า มันร้อนมันอุ่นเกินไปไหมแล้วก็มันหนัก แต่ว่าสำหรับฉันนี่พอดี แต่ว่าเพิ่นเนี่ยอันมันหนักหรอกกับมันร้อน มัน warm เพิ่นบ่สามารถอันคือนอนบ่หลับจังซี่แหมมันหนาวมันอุ่นคักโพดเพิ่นว่านะ บาดนี้ก็เลยพาฉันไปหาซื้อแบบ อันนี้เป็นเขาจะบอกเนาะอันใส่ได้ทุก season จังซี่นะ มันจะเบาจักเหรียญ49เหรียญ1,100ใส่ผ้าห่มนวม บาดนี้ อันนี้ก็ถืกอีกบาดนี้พี่น้องจ๋า fan heater พัดลมอันพัดลมไอฮ้อน พัดลมอุ่นไหมพัดลม warm สำหรับอันไปหิมะ ไปเที่ยว snow เพิ่นนั่นซื้อไว้ให้ลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นสิพาหลานสาวเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นก็เลยซื้อไว้ให้เขา39เหรียญ fan heater นี่800บาท ฉันว่าเอ้าก็ถืกคักแท้จั่งซี้นะ แบบเขาจะแบบเอารถคาราแวนไปจั่งซี้นะคะนอนในรถจั่งซี้ไหมเขาก็จะเปิด fan heater นี่แหละให้ความช่วยความอบอุ่นร่างกายนะ แต่ว่าฉันชวนเล่าอันพ่อใหญ่ฉันอยากไปเห็นหิมะชวนเล่าไป เพราะว่าปีนี้หนาวมาก หนาวมากแล้วหิมะอยู่ใกล้ๆนี่ขับรถไปกะชั่วโมงกว่าสิแหมพี่น้อง อยู่ Blue Mountain แล้วเลยว่าข่อยคือพาเจ้าไปเที่ยวแล้วตั้ง7มื้อหรือ10มื้อแล้วว่า <laughs> ก็เลยว่าอันนั้นเราบ่ได้ไปเที่ยวหิมะ คือลาวหนาว คือ เพิ่นเนี่ย คันหนาวกะแบบว่าบางทีหนาวกะหนาวมากจั่งซี้แหม บางทีร้อนก็แบบว่าบ่ไหวจั่งซี้แหม แบบร่างกายผู้เฒ่าปรับตัวยากจั่งซี้เนาะ อีกอย่างเพิ่นแบบว่า เพิ่นบ่ออนซอนหิมะแบบ เขาก็เที่ยวประเทศเขาเนาะพี่น้อง แต่ปีนี้เนี่ย หิมะลงหลายพื้นที่ที่ไม่ไกลจากเรา ก็เลยแบบว่า อันนั้น แต่ว่าคันว่าจั่งซี้ก็บ่ได้ไปดอก แต่ว่าก็บ่เป็นหยังจั่งซี้นะ ไปชวนหมู่คนไทยอยู่ในห้องเรียน <laughs> เขาว่า "อุ้ย หนาว ไม่เอา ไม่เอา" พะนะ <laughs> บ่มีผู้ไปจักคน <laughs> แต่หัวเนาะพี่น้อง หนาวก็แบบว่า หนาวก็หนาวคักจั่งซี้นะ ก็เลยไปช็อปมาก็มารีวิว แต่ว่าเมื่อวานนี่พี่น้อง เมื่อวานก็รีวิวของกินเนาะ ของกินที่ไปซื้อที่ห้างเอเชีย ร้านเอเชีย แต่ว่าอันนี้นะ ลืมรีวิว ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ 3 เหรียญหนึ่ง 3 2 เป็น 6 กับประมาณ 70 บาท บ้านเฮา จักขีดนี่ หาอันนี้อีกแล้ว 400 กรัม 4 ขีด 70 บาท ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ คันเห็นแบบว่า อาหารทางบ้านเฮา อันนี้ก็นำเข้าจากไทยเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์เนี่ยเป็นของไทยเลย แต่ร้านเป็นร้านเวียดนาม มีของขายหลายพี่น้อง ของเอเชีย ของบ้านเฮาเนี่ย ร้านเป็นทางผ่านที่ไปตีปิงปองเนาะ เอาล่ะพี่น้องคะ วันนี้รีวิวแค่นี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ